สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสะดิ้ง Say hi to all my friends from around the world วันนี้ก็สะดิ้งจักหน่อยนะคะเพราะว่าใส่ชุดอ่อมแม่เสือนะฮะ ตรงใดบ่แม่นแม่เสือเอาปากกามาวง <laughs> Today I am a tiger. <laughs> กินข้าวแบบเป็นคนไทยอ๋อวันนี้ต้องพูดไทยนะคะ เพราะว่าเป็นคนไทย กินข้าวเจ้า <laughs> Today I have rice นะ rice not sticky just normal rice and ผัดกะเพราพี่น้องคะ กะเพรา มีเป็นกุ้งมีเป็นปลาหมึกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ไข่เจียวหมูสับนะคะ นี่ ซีฟู้ด fry with กะเพรา <laughs> and omelette หมูสับเด้อกินเลยพี่น้องค่ะกินแบบ บ้านๆเป็นเมนูที่แบบว่าถ้าไม่ได้กินโดนแล้วก็โดนๆกินเที่ยนึง ก็ดีนะ ชีวิตดีมากนะ ถ้ามีซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนี่แห้งเลิศ นอกข่อยบะมี่ <laughs> ผม ขออนุญาตจีกแบบนี้เลยแม่ มือบ้างช้อนบ้าง ปังสุด มาแล้วแม่มันบัก วันนี้จะพาไปกินข้าวปลา เดินทางไก่นกจ่าสำรอง
ไปรอดตลาดอันเห็นเขาขายกับข้าวกับ มีแต่แนวเป็นแซ่บๆก็ว่าเป็นตาอยาก เจ้าของบ่อยาก อันนี้ก็เป็นตาแซ่บอันนี้ก็เป็นตาแซ่บแต่ว่า
จานหน่อยว่ากับข้าวข่อยหลายวะ Omelette with pork ป๊อกป๊อก นี่ครับ <laughs> I looking for squid. Okay. Yeah, I call กะเพรานะ I don't know what you call.
เอาแซ่บแต่ว่ามันบ่อันนั้น มันเหลือกิโล เลือกเอาอันที่อย่างนั้น ใส่ถุงไว้
ร้อนนะ ร่วง ขออภัยค่ะ My vegetable fall down, come on. Here some. อร่อยมากมาก Basic food but taste very good นะ
เออ นี่นางใหม่ยางผู้เดียวบ่มีคนอื่น มีผู้น้อยมี
Slow
น้อยก็มูคัก
slow
น้อย
They will fall down. ต้องตักค่อยๆ เหี่ยจ้าเหี่ยใจ
บ่มีคนรู้ว่ามัน
ใช่เปิดจ้องไม่รู้ มันต้องเหี่ยจ้าเหี่ยใจ เอาไปเอาไป
ฟังมีคนผมเนาะ
ที่จริงอ่ะ กินกับบักแตงอ่ะแซ่บ นะ If you have cucumber, taste very good with this. Trust me.
เจ้าของปลูกบักแตง เจ้าของปลูกบักแตงหดน้ำล้อมใกล้ล้อมอย่างไงเฮา เอาไปหอดน้ำมือ ไปรักบักแตงเจ้ามาตำส้ม
ปิดไปนั่งตรงมือกะสควิตเนี่ย come on.
เอารักก็รักตัว
มักแตงอ่ะถึกรักอ่ะ น้องเฝ้าย้วนอ่ะ อ๋อ ผู้ใดผม
เจ้านะ
โอ้
แม่ไปยังมื้อแลง
มันไม่รัก
เพิ่นแจ้งให้แม่ฟังคอยรักบักแตงเจ้ามา
เอาแล้วไปผู้ใดก็จะกล้ารักบักแตงดาราป่ะ
รักก็รักกันตัวแต่ว่าสิเจ้าของบอกผู้มือคนห้ามผู้มือยังอัน มาบอกว่าเจ้าของรัก อ๋อรัก
อืม
มื้อนี้หนึ่งแม่กระเบียร์มื้อนี้ เมื่อวานหนึ่งเป็นโต มื้อนี้หนึ่งปลาไก่ตอน
อืม เดี๋ยวเข้าไปเลย
ปลา
อืม
เมื่อนี้หนึ่งตอนแล้วเป็นตอนเมื่อวานเป็นโต
วันนี้ก็เมื่ออื่นนี่ก็เอาไก่เป็นโตมาหนึ่งเรียกว่าไก่เป็นก้อน
เป็นแบงค์กันตัว
จะเป็นได้
ตัวที่ไม่ใช่ยืน
มันจะปลากับไก่มา
ไอ้ตรงหมู
Happy with my food. <laughs>
ตามปั๊ม
ไป
จะหมูป่ากันยาสามสอง มันหมูป่า
สวยเลย
แม่เอาเด้
โอ้
อ
ขนาดว่าบอกแซ่บแม่เอวสามสี่คุณที่ทำ บ่มีแนวแซ่บไปหมดเลย มีแนวแซ่บ ไปอยู่กันไหน มีแนวแซ่บมา 40 48 ขนาดบ่มีแซ่บแซ่บนะ
เมื่อใดก็เครียดมันมือที่มือบ่กินข้าวกัดกัดบ่เข้า
ว่าเมื่อวานเอ็ด มันกลับไป บ้าน มันตะลงตา เป็นคนอยากข้าว อะไรกินไปแล้วอะไร กินน้ำมูมันใส่อยู่นี่พระองค์ดำก็หากินพอแล้ว
อืม
ของเธอได้กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่มาคือบ่ได้กิน
คนแน่นท้องว่าที่
แน่นท้องเป็นอื้อ
เอา
ว่ากินอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ไหมภาษาได้กินเป็นกินแล้วมันช่วยเลยรู้ว่า
ตำบักตัว ตำบักแกงก็รักจับ
เอา
อืม
เขาแจ้งเขาแหม จะรักกับเอาตามมาตามมาแจงได้เลย
เนี่ยครับ เนี่ยจ้าเนี่ยจ้า
ไปลืมเช้าเลย ไปเลยว่าไปรักมาตำ
โอ้หลายหน่วยเกิดดู แต่มือมือทำ หาเจอเนี่ยเราเก็บไปตามอีกเลยไม่เก็บนะ ไปแบบนี้ไงคุณ
ก็จะไปจ้างรถพ่วงไปย้ายเก็บไปขาย
อันมันก็หลายอุ้มเจ้ามันสองอุ้มหนึ่งสามอุ้มหนึ่ง
เจ้าจองรถไปน่ะ
มันไงอันบักแตงโหดมันไงยากอันก้อนน้ำย้ำฝน
แม่นบ่
เออถ้าย้ำฝน
เจ้าได้จองรถไปขายตลาดไทยบ่สนิท ลำบากเลย
ปลูกบักแตงซองต้นก็สิได้ไปขายตลาดไทย
แตง
สามอุ้มสามอุ้มหนึ่ง
<laughs>
มันเนียน เป็นผู้ขอบ ปะโกเนี่ยจะว่าหางน้ำไง
อาชีพใหม่เตี่ย มองหาอาชีพใหม่ไว้แล้วมั้ง
ส่งตลาดไทย
ผู้คันแม่นปลูกเป็นเบิดหันโว้ย เออบ่ไหวตะกี้ปลูกกับยายกัน ตะกี้ลูกน้อยๆคู่น้อยๆอยู่
นี่หัดขับท้อน้ำหมูกินหอยจะปี
โอ้ยหัดกับตอนนี้
อืม
ส่งกับแฟนนี่คุณครู ไปตลาดมาเกี่ยวกันเนี่ยคุณครูไปซื้อของนะ
คนละตำแหน่งเจ้
คนตำแหน่งผู้นี้ก็ส่งผักไปตลาดไทย ผู้นั้นก็ไปซื้อหนังแมคโคร
เจ้าเตรียมตัวเลย ป้าน้ำไม่คอยอ่ะ
จะมีปลาทำไมมาอยู่ในหมู
คอยไปเลี้ยงแหนงน้ำไม่อ่ะส่วนพยาบาลไม่แล้ว คอยไปปลูก เตรียมตัวตัดหางเลยแต่ว่าพันได้ปลูกใช่
พอดีงานต่อรอบแหงไข่
อืม
ทำไม่ตกดังกิโล
อืม
ยอดมันกับยอดอ้อยไม่ได้เกี่ยวกับเขาดอก
อืม
หอบเพียงไทยๆเป็นว่า
เนี่ยดี ป้าเท่าไรครับพี่น้อง I eat too much today. นั่นแหละ เป็นเหยียบ แล้วก็มีอย่างอิ่มห้าง ปากบ่ออก ว่าเป็นไงขอบคุณอะไร กินของนี้กัน ปูปู See you again next video. สวัสดีค่ะบ๊ายบาย